ไหม วันนี้ผมว่าจะทำคลิปให้แกกินพริกทอดให้ FC ดูอ่ะ แต่แกห้ามเผ็ดนะอุ้ยคนบ้าอะไรกินพริกแล้วห้ามเผ็ดครับ ผมทำไม่ได้หรอก มีเงินให้ด้วยนะ1,000อ่ะ เออ งั้นโอเค ผมไม่เผ็ดก็ได้ครับ แกไม่ต้องห่วงหรอก เพราะผมสั่งคัดแล้วว่า แกก็เผ็ดได้
เราไม่โดนอาหารนะ
ไปพอดีนะครับ เฮ้ย
เราไม่ทำ
มาหาชนคนปะเนี่ย เปล่าครับ มีคนมาตัด
はじめまして、イプリラナです。ラナ
ตัวหัวหน้ายากุซ่า
มีความลับจะบอก
สำหรับคลิปนี้นะคะเฮ้ยเฮ้ย What
ตัวปลอมตัวเป็นหัวหน้ายากุซ่า
อันยองสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะพร้อมวันนี้นะคะ
ชุดสีชมพ
ปูอก็
ชุดสีดำอ๋อ
มีคอนเทนต์จะมาทำอีกแล้วนะคะพร้อม แต่ว่า ทุกคนช่วงนี้นะคะ
อ้าวยุรี
พอแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ เนี่ย